สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ ห้าหนึ่งศูนย์ กับ ไอ ดี ของตัวเอง วันนี้เราสิมาหาคนเล่นให้ หาคนเล่นทุกวัน บ่ขอหยังหลายเข้ามาเฮ็ดภารกิจแล้วก็ดองเพชรให้ส่ำหั้นล่ะ ก็จะเฮ็ดซื้อตัวดำ กับ ไอ ดี ของโกลิบาส นี่ ไอ ดี มีพี่ดำ โกลิบาส มาเล็ก จีโฟ แล้วก็อะตอมิก แล้วก็ทะเลลึก ราชาทะเลลึก ราชา มีเกวินพร้อม แล้วก็ทัด ทัตสึมากิไกจัง ลางสอง ระเบิดสนามพลัง อันนี้เราก็ ตอนนี้เรากำลังปั่น จี ซี เนาะ ปั่น จี โฟ ฝึกขั้นพิเศษ นะ เราสิมาเบิ่ง จี โฟ เรา จี โฟ เราก็บ่ได้แรง เราก็ธรรมดาล่ะ พูดถึงก็ได้ ยังบ่ได้สี่ดาวม่วงเลย จี โฟ ข้อยกำลังปั่น เพราะว่าตัวอื่นมันก็หาดาวเบิดละ ดำนี่ก็หาดาวแล้ว ตัว ตัวล่าสุดนะ โอ้ ดำพาร์ทสอง ของเจ้า ดำพาร์ทสอง หาคนเบิ่งก็ขอ นี่ก็เข้าไปตีกิวเฮ็ดภารกิจกิว เออ เฮ็ดภารกิจกิว แล้วก็ แล้วก็ตีชิงชัยกิว เออ ชิงชัยกิว สำคัญละที่ต้องการ บ่ได้อิหยังเลย ชิงชัยกิว เพราะว่าได้ตีนำกันเนาะ เพราะว่าอยู่กับ อันนี้ ตัวอยู่กิวอันดับ อยู่กิวอันดับหนึ่งของเซิร์ฟ กิว Netflix เอาก็ได้ที่สองของชิงชัยกิว ตลอด <laughs> เพราะว่าจะไปเจอพวกไอ้เซิร์ฟเวอร์สี่ร้อยกว่าบ่ไหว ตัวกูแบกไอ้ตัวกูกับแซกกับแซมเนาะ ไอดีแซกกับแซม แล้วก็ของตัวกู ตัวกู เออ มันตัวกูแล้วค่อยนะ มันนี่ก็มานี่ อันนี้เก็บเศษนี่ก็เพิ่มเพชรไปอีกร้อย ร้อยเศร้า ว่ามันสิได้เป็นหาดาวเร็วๆจั่งซี้นะ หรือยังแค่ส่ำนั้นล่ะ หาคนเล่น เล่น นี่ก็จริงจังอยู่เดะ พูดถึงก็เดะ ไอดีนี่ก็ได้ก็จริงจังเติบหนึ่งอยู่ เพราะว่ามันบ่ได้เกี่ยวกับเติมดอก เพราะว่าเป็นไอดีที่ข้อยเล่นมาแหม ที่ที่ข้อยเล่นมาแต่อยู่ในโซนรูมเนาะ โซนรูมตั้งแต่หกล้าน หกล้านกว่าถ้าจำบ่ผิดนะ เข้าไปขึ้นมาเจ็ดแปดล้าน เก้าล้าน สิบล้าน สิบห้าล้าน ขึ้นไปเล่นมาขึ้นมาฮอดสามสิบแปดล้านแล้ว พลัง <coughs> สิมาฮอดสามสิบแปดล้าน ดันพลังวะนี่แหละหม้องดันพลัง เจ็ดดาวอยู่นี่แหละ หกดาว สอง หกดาวสี่ตัวบัดนี้เอา สามดาว จะมาสายตัวใดสิได้หกดาว ด้วงบ่หกดาวบัดนี้ ตัวนี้มันพัฒนาบ่ได้เดะซุมนี้ ซุมกะเลกะลาซุมนี้ เหลือด้วงบัดนี้ ด้วง ด้วงหกดาวก็สิปลด อันนั้น อืม จุดเดียว กอริลลาใส่บล็อกเจ็ดดาว <laughs> สิว่าจั่งใดจะโหดบ่โหด อันนี้ละเฮ็ดดาวอันนี้แล้วมันก็พลังเพิ่มขึ้น แต่อีกตัวหนึ่งห้าดาวสิ ตัวเดียวมันสิห้าดาว มันก็เพิ่มไปอีก อยู่เพิ่มเรื่อยๆอยู่นี่ ไปได้อีก เห็นมันม่วนเลยแหละ คอมโบนี่ คอมโบราชาทะเลลึกนี่ เอาไว้ถ้าผ่านดงผ่านด่านก็ชิล แต่ก็ตีคงตีคนนี่ก็ คันคนปั่นเก่งๆน่ะฮ้วย คักอยู่เดะทะเลลึกกับนี่ แต่มันแพ้อยู่ตัวเดียว แพ้อยู่ไอ้ แพ้อยู่ก็มีทันในน่ะ พี่ดำ ผู้ใดเล่นเก่งๆนี่ปั้นพี่ดำนี่ก็ไปได้อีกอยู่ดอกนี่ สิหาดาวม่วงละ นี่ก็อีกโดนอยู่ดอก เพราะพี่ดำข้อยมีอาวุธเดะ กับโกลิบาทนี่พาดสองว่ะ พาดสอง ตัวอื่นพาดหนึ่งเนาะ แต่ว่าโกลิบาทลูกหลานข้อยนี่พาดสอง จัดอาวุธให้พร้อม สามดาว เอ้ย หาโจมตีเปอร์เซ็นต์ให้ โกลิบาท เซตใส่บล็อก ของก็หายากแหน่จักหน่อย บ่ได้ฮอดสิบล้านจักตัวอยู่ เฮ็ดไปเรื่อยๆ มีหยังแหน่วะ โอ้ มีตัวแดงสิบสามใบ สมเด็จอยู่นะ มีตัวหยังจะได้แหน่วะ มันมีตัวหยังจะได้หรือว่าอยู่ในนี่ เอาตัวใดก็ได้นี่ ซอมบงซอมบี้นี่ ซอมบี้มาปลดฟิกเกอร์นี่นะ เน้น ตอนนี้คือ คือเน้นตัวปลดฟิกเกอร์อย่างเดียว แต่ว่าข้อยแจกไปหลายสองสามไอดีแล้วก็เอ้าสีทองมาชู้เป็นแบบนี้นี่เอง <laughs> จักรพรรดิเด็ก <laughs> ข่อยฮู้เพราะหยังเพราะว่าเซิร์ฟล่าสุดข่อยได้ <laughs> โอ้ยเด็กดองอ่ะมื้อนี้เรทมื้อนี้เรทจักรพรรดิเด็กออกโอเคครับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ใครผู้ใดอยากเล่นก็คอมเมนต์ในคลิปเลยครับไปเลยครับ